สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย หัวตายพี่ช่างนี่ ทอดไข่พี่น้องกับทอดกบ
ตกใจ
กับบักฮุง บักฮุงบ่ได้ตำพี่น้องลาบงัวเขียวอันนี้ สิสิแก้มปลาแดกเลยนี่ สิแก้มปลาแดกเลย บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหินยัด ใส่แบนก่อนพี่น้อง อ่า ตั้งไว้นี้ ล่ำเนาะ
อยู่
นี่
เราตกใจมัน
จักสิกินหยังพี่น้องมันจังสิแซ่บ
กินแล้วแซ่บเงินหู
อยากกินแนวแซ่บๆคือเขาเงินก็บ่มี เอา เทปลาแดกหาดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องตำมื้อนี้ อืม
ไปเข้า
ผักสลัดพี่น้อง
บริตามเลย บริตามเลยนะ
อย่าหัวแม่ หัวตายเลย ตัวเป็นหยัง ฮะ เมียเป็นบ้าพี่น้อง หัวเตึหัวเตือนอยู่นี่
หัวสวัสดี
ถือใจเพื่อนไร แน่ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เอฟ ซี คำตาสวด กินให้โลกจำไปเลยพี่น้องเลย ทอดกบแห้งพี่น้อง
ห้ามลง
หืม กรอบบ่กรอบเบิ่งเอาพี่น้องเลย กรอบขนาดพี่น้องเลย โอ้ย กบก็ได้เนาะ
กรุบๆเลย
ขาดกันคันแม่งขาดดีดปากแตกพี่น้องเลย กินไปน้ำหัวไปน้ำ เขาบอก สูตรเด็ดพี่น้อง นี่ ปลาแดกหาดใส่
กดต่ำๆเลยนะ
เสียก็ไปใส่พี่น้องเลยมีแต่สี ตีนแห้งเมืองบ่ได้เลยนี่ <laughs> เขาลูก ถ้าสีมือนี่ ครับ ใส่เบิดนี่ได้เป็นไรพี่น้อง <laughs> หมกหุ้งออกจากปากเลย ผักสลัด ผักสลัดประเทศอเมริกาพี่น้องซาวานไปเก็บมาคืนนี่ พอแล้วบ่โดด